ขอแสดงความยินดีกับ1 ล้านวิวในเวลา2 วัน
อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณมากครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมากเร็วมากจริงๆครับผมขอบคุณ
เวอร์ไปไหมมันเวอร์
มันเวอร์มากมันปังปูริเย่มากครับผมเอาตรงขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนเพลง Take It Off อย่างดีนะครับผม
ฉลองหรือยัง
ตั้งใจมากตั้งใจมากเพลงนี้
ฉลองไปหรือยังคะฉลอง2 ล้าน
ได้ฉลองไหม
โห2 ล้านหนึ่งยังไม่ได้ฉลองเลยครับผมอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
อ่าแสดงว่าวันนี้มีอีเวนต์ใหญ่ไกลๆอ่าฮะ
หลังจบงานใช่ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มีอีเวนต์ไอคอนสยามครับเป็นอีเวนต์แรกของพวกเรา JASPER นะครับผมก็ตั้งใจมาก
ดูแบบว่าเข้ากับสถานการณ์มากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าสงกรานต์
ๆครับผม
Take It Off เอ้ยมันใช่ไหม
เนอะ
เราก็ต้องพากันถอดให้มันแบบ
ใช่ไหม ตอนแรกไม่ได้คิดแต่พอไปฟังไปฟังมาเฮ้ยเข้ากับสถานการณ์อะ
เตรียมอะไรวันนี้เตรียมอะไรพูดเลย
summer นะเราต้องเจอกับอากาศร้อนใช่ไหมแต่พวกเราไม่กลัวเลยครับเพราะว่า
อ่า
JASPER ร้อนกว่าครับ
อ่า
เอางี้
แสดงว่าวันนี้ก็คือเวทีแบบว่าเดือดแน่นอน
ครับผมก็อยากฝากติดตามครับผมบอกเลยว่าพวกเราตั้งใจซ้อมจริงๆครับผม
คิดว่าแบบว่าจุดเด่นสุดๆของ JASPER เราคืออะไร
หน้าตาครับผม
เออ
เอ้ย
อันนี้
ตอบแบบมั่นใจ
อันนี้ก็ไม่มีใครเถียง
มันก็เห็นเห็นกันอยู่ไง
ไม่ผมว่าจุดเด่นของพวกเรานะครับคือเคมีที่มันลงตัวกันครับผมรู้สึกว่าชอบวงนี้อย่างหนึ่งคือเวลาเต้นแล้ว4คนเนี้ย ลายเต้นไม่เหมือนกันสักคนเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นการไม่เหมือนที่ลงตัวมากๆพอมารวมอยู่ด้วยกันแล้วมันเกิด magical บางอย่างที่ทำให้ มันดู perfect อะครับผมอะไรอย่างนั้นใช่
พอมารวมกันแล้วคือเต้นก็คือเต็มเวทีสุดๆ
ใช่ ใช่ครับผมทั้งเรื่องเต้นทั้งเรื่องแบบเคมีในการพูดคุยของพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนิทกันเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเพราะอะไรมันเพราะอะไรอ่ะมันเพราะเคมีอะไรมาถึงแบบว่าทะลุอะไรกันขนาดนี้
หรือเรามีจุดเราจุดมุ่งหมายเดียวกันงี้ไหมใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ครับผมว่า สิ่งที่ทำให้เราสนิทกันเร็วสุดน่าจะเป็น ความตั้งใจที่เหมือนกัน
อืม
เหมือนเราพยายามจะไปสู่จุดเป้าหมายนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยเหมือนต้องจับมือกันพากันไป มันก็เลยอาจจะสนิทกันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีแบบมีคุยกันไหมแบบมีแบบเอ้ยผมอยากได้แบบนี้พี่อยากได้แบบนั้นมีการแบบเถียงกันไหม
มีคุยกันตลอดครับผมเอาจริงๆก็อย่างพี่ปอนเนี่ยก็มีพูดตลอดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยววงเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีคำนี้เดี๋ยวว
อ่าอ่าต้องคุยกันหน่อย
ต้องคุยกันหน่อยแล้วนะ
งเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะ
แล้วอ่ะ เออเออ
ใช่แต่มันเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรอกมันก็คือการปรับความเข้าใจกันเนี่ยแหละครับผมมันเหมือนการคุยเพื่อหาตรงกลางในการทำงานร่วมกันเพราะว่าแน่นอนว่า4คนสไตล์นิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แต่นอกจากนิสัยแล้วคือเหมือนกับแล้วสไตล์การเต้นเหรอเพราะแต่ละคนก็คือเต้นเดือดกันมาหมดเลย
ครับผม
เออ
เออเป็นสายเต้นเดือดเลยเป็นยังไงบ้างพอต้องมาแบบว่ามาเป็นให้มันเป็นทีมให้ได้
ใช่ ก็ต้องมาหาตรงกลางครับผมต่างคนต่างมีสไตล์การเต้นที่ไม่เหมือนกันนะแบบมีพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้พอมาจับมาอยู่ตรงกลางต้องเต้นด้วยกันมันก็ต้องมีลายตรงกลางที่เหมือนกัน
อ่า
เออ
ที่ให้มันไปด้วยกันได้ผมว่าข้อดีของวงนี้ที่ผมบอกไปก็คือ4คนลายเต้นไม่ค่อยเหมือนกันเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วผมชอบตรงนี้มากๆเลย
มันคือเสน่ห์นะจริงๆมันถือว่าเป็นเสน่ห์นะ
ผมชอบตรงนี้มากๆากเลยแบบเวลาดูคลิปเต้นรวมกันทีไรแล้วหุยพี่มันเท่เนาะอะไรอย่างเงี้ยหันไปบอกพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆแล้วคือพวกเราใส่เต้นแบบเต้นเก่งแหละเดี๋ยวเราได้มีโอกาสเห็น
ครับผม
JASPER ขึ้นเวทีเต้นรวมกันแน่นอนแต่ทีนี้เรื่องมัน
ครับ
stage battle กันล่ะ
เออ
Stage Battle
เรา
เคยได้
เหรอ
จะจับคู่ battle กันยังไง
มองไว้บ้างไหมว่าแบบมันต้องมีสักโอกาสหนึ่งแหละที่เราอาจจะต้อง battle กัน
อาจจะลองแบบ battle ดูเพื่อความมันอะไรอย่างเงี้ย
Battle เหรอ
ใช่
Battle โอ้โห
สี่คนไม่ธรรมดาทั้งคู่
ก็คือจับมาฆ่ากันเองเลยอะไรอย่างงี้
ลองจับ battle เพื่อความเดือดของเวที
อื้อหือผมว่า พี่จุงนี่น่าจะกินขาด
เอา battle กับใครดี
เอ อ
battle กับใครดีจุงเนี่ย
พี่จุง พี่จุงผมให้พี่อู๋เลยเพราะว่าเป็นสายเซ็กซี่อยู่เหมือนกันเออ
เรา battle แบบนั้นเลย
พี่จุงนี่เก่งเรื่องเลื้อยอยู่แล้วเฮ้ยพี่อู๋นี่เขาก็เซ็กซี่ขยี้ใจเฮ้ย
แล้วเราล่ะ
เราเป็นเด็กน้อยครับน่ารักครับผม
แสดงว่าเราจะจับคู่ battle กับพี่ปอนแล้วแน่นอน
เออ
มันจะมาจะ
ก็
battle กันยังไงดีสไตล์ไหนดี
เรามันพี่น้องสาย lean ไง
เออเราต้อง
เราก็มา battle ความ lean กันหน่อยดีกว่า
นี
อะไรอย่างงี้
่
stage นี้ไม่มีเสื้อ
เออแล้วไหนบอกว่าเราเป็นเด็ก
เอ้ย
นี้ไม่มีเสื้ออย่างเงี้ย
น้อย
ครับ
ไหนบอกว่าเราเป็นเด็กน้อย
ก็เป็นเด็กน้อยที่โตแล้ว
โอ้ยแต่เราโปโป้นะ
โตแล้วเด็กน้อยคนนี้โตพอที่จะเป็นแฟนพี่ได้ยังครับ เออ เอาสิ
มองกล้อง
เออ
แล้วมัมหมี่จะอยู่ยังไงหนูลูก
มัมมี่ ผมไม่รับมัมมี่ครับวันนี้เออ
เป็นไง
มามีขอ confirm นิดนึงลูกว่าเวทีนี้ไม่มีเสื้อใช่ไหม battle เวทีนี้
เออ battle ต้องไม่มีเสื้อเท่านั้น
ก็ดูแล้วแต่ความร้อนนะผมแล้วแต่ความร้อนของเวทีนั้นถ้าร้อนมากก็อาจจะถอดเสื้อออกเลยอะไรอย่างนั้น
รบกวนสปอนของเวทีกลางแจ้งเลยอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
ก็จะได้ hot แน่
อ่าใช่
ได้อ่ะเดี๋ยวเรารอดูอ่ะพี่
ครับผม
สำหรับแล้วก็คือวันนี้คือยังไงนะ วันนี้ออกสื่อออกงานโชว์ stage แรกก็คือทำผมใหม่มาเลย
ใช
ๆนี่
่
เออ
undercut เป็นไง
อันนี้คัดมาเลย
เอ้ย
ขัดใจพี่สาวไปจำนวนมากนะตรงนี้
เอ้ยนะชอบกันไหมครับชอบกันไหม
นี่
ชอบไหม
อ่ะถาม
ลองตอบดู
ชอบ
มันมีชอบไหม
มามีชอบไหมครับผม
เอาไหนบอกไม่มีมาหมี
เอ้ย แฟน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 ทุกคนชอบไหมครับผม
อ่ะแต่เรา
<laughs> โอ้ยเขิน
เออ
ลองให้ซานต้าแบบว่า
เออ
ขยี้ใจแฟนๆสาวๆทุกโพลว่าเย็นนี้ต้องมาเจอกัน
ครับผมก็เย็นนี้นะครับผมงานที่ไอคอนสยามนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับผมเป็นงานแรกของโปรเจกต์ JASPER เลยนะครับไม่ใช่ไม่มีโปรเจกต์แล้ว
JASPER
เป็นงานครับผมก็อยากฝากด้วยนะครับผมไอคอนสยามนะครับงานเย็นนี้นะครับก็ งานแรกของไม่มีโปรเจกต์แล้ว
ไม่มีแล้วงานแรกของพวกเรา JASPER ครับนี่มา
งับ ครับฝากด้วยนะครับงานไอคอนสยามเย็นนี้นะครับ
เออ
ไม่มีโปรเจกต์แล้ว งานแรกของพวกเรา JASPER นะครับผม
อืม
เขาฝากด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเวทีต้องเดือดแน่นอนนะครับ summer hot แค่ไหน JASPER hot กว่านั้นครับผมฝากด้วยครับ
เออโอเค เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะ insert แป๊บนึง